สวัสดีครับพวกเราทุกคนณโอกาสแห่งนี้ผมโจปิยะเข้าสู่รายการ ของทางสถานีวิทยุ online ปิยะชาแนลศูนย์รวมความบันเทิงควบคู่กับการศึกษา เข้าสู่รายการรวมลับจับอสังหาในโอกาสแห่งนี้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็เสนอเป็นตอนที่ ยี่สิบ จริง ๆ แล้วนะ ตอนที่ ยี่สิบ จริง ๆ แล้ว ส่วนไอตอนที่แล้วที่ไปพูดผิดว่าตอนที่ ยี่สิบ เอาไว้เป็นตอน สิบเก้าเลยกันเนาะตอนที่แบบว่าไปดูคอนโด ไอดีโอจุฬาสามย่านแห่งนั้น เราตั้งใจทำสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ให้กับทุกคนจริง ๆ เลยโดยเฉพาะไปถึงแบบว่าคนที่สนใจบ้านและคอนโดหรือว่าหรือไปถึงแบบว่าเพื่อนในหน้าที่อยากได้ความรู้อะไรก็บอกกับผมได้เลย ตอนเนี้ย พักก่อน เดี๋ยวจะมาดูโครงการซึ่งเคยถ่ายทำไปแล้วรอบหนึ่งคือ The Living เพชรเกษมนั่นเอง และ เป็นอะไรที่แบบว่าเป็นคอนโดที่สร้างเสร็จแล้ว และเป็นตึกจริงด้วย พร้อมกับมินิคอนเสิร์ตสุดมันอย่างอิงค์วรันธรและลิปตากันได้เลยนะครับผม อีกสักครู่เดี๋ยวจะมาแบ่งปันสิ่งที่ดีและมีประโยชน์กันต่อครับ
และนี่คือส่วนหนึ่งครับของโครงการ The Living เพชรเกษมนะครับผมนี่คือ สี่สิบห้า ตารางเมตร สอง ห้องนอนนั่นเองครับ ทรงก็จะประมาณนี้ มันเหมือน one bed plus ยังไงไม่รู้เนาะ <laughs> นี่เลย ถ้ามาทรงนี้นะ ก็จะประมาณแบบ สามล้านกว่าหรือเปล่านะ นี่ เนี่ยมาทรงนี้เลย นี่นี่คือห้องนอนที่กว้างที่สุดครับผมหนึ่งห้องนอน สามสิบแปด ตารางเมตรครับผม นี่ประมาณนี้เลย จะดูแพงกว่าด้วย และนี่ลักษณะนี่ นี่ เครื่องทำน้ำอุ่น นี่เลย นี่ แต่ว่าถ้าเป็นตอนก่อนหน้านี้ก่อนที่จะตึกเสร็จสมบูรณ์อะตึกจริงอะ ก็จะเป็น presale เนาะแต่นั่นอะ มันเป็นตึกที่สมบูรณ์แบบแล้ว ราคาก็จะแพง ต่อเนื่อง นี่ชุดครัวก็อะไรก็ให้ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจะเข้าไปชมคอนเสิร์ตของอิงค์วรันธรและลิปตากันเลยดีกว่าครับ
Ooh, I don't wanna be near to your love. I just
เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้ชมห้องจริงๆของ The Living เพชรเกษมไปแล้วใช่ไหมครับผม ซึ่งคอนโดแห่งนี้เดินทางไม่ยากเนาะแล้วก็ได้อิ่มหนำสำราญกับคอนเสิร์ตอิ้งค์ วรันธรและก็ลิปตาด้วยใช่ไหมครับผมสนุกกันใหญ่เลยใช่ไหมทีนี้สิ่งที่ดีมีประโยชน์ที่จะมาแบ่งปันกับทุกคนก็คือ เป็นสิ่งที่ เคยไหมที่สังเกตว่าเพื่อนนายหน้าหรือนายหน้าหลายๆคนอ่ะเจอปัญหานี้ไหมคิดคอนเทนต์ มันเป็นสิ่งที่แบบว่าเฮ้ยกว่าจะคิดคอนเทนต์อ่ะโอ้ยต้องหาข้อมูลเยอะไม่รู้จริงหรือเท็จแล้วก็ต้องหาแบบตึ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 บหลายๆเว็บจนแบบเวียนหัวเคยเป็นอย่างที่ผมเป็นไหมอ่ะยกมือขึ้นใครเคยเป็นที่แบบว่าเฮ้ยมีคอนโดดีๆสักที่หนึ่งอ่ะแต่ว่าคิดคอนเทนต์ไม่ออกอ่ะยกมือขึ้นผมมีเครื่องมือดีๆและเป็นประโยชน์กับทุกคนนั่นก็คือ Chatgpt โดยเฉพาะ AI เนี่ย มันสามารถบอกว่าแปลเป็นคอนเทนต์ได้อย่างตามใจชอบเลยนะใช้ AI ร่วมกับมนุษย์ก็สามารถไปกันได้ทีนี้วิธีการใช้ Chatgpt เนี่ยง่ายๆนะเพียงแค่ search Google ก่อน search Google เสร็จปุ๊บนะ พิมพ์คำว่า Chatgpt จะขึ้นในเว็บเลยและไม่ใช่แค่นั้นนะมันจะมีในส่วนของ เรื่องของ Chatgpt อ่ะอยากได้เนื้อหาอะไรหัวข้อ พิมพ์สั่งเข้ามาระบบมันจะแปลเป็นภาษาอังกฤษเลยมันจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษก่อนแล้วค่อยใส่ Google Translate แปลเป็นไทยทีหลังไม่สาย อย่างนี้เลยมันคือเป็นการทำงานที่เรียกได้ว่าอยากได้เนื้อหาอะไร เขาแสดงประมูลมาหมดเลย ข้อดีของ Chatgpt AI นั่นก็คือ มันจะอำนวยความสะดวกให้นายหน้าเนี่ยสามารถทำงานได้ง่าย คิดคอนเทนต์ได้ง่าย และที่สำคัญก็คือ อยากได้ คำที่สร้างคอนเทนต์เป็นกี่บรรทัดก็อะไรก็แล้วแต่นะมันสามารถทำงานได้ง่าย และอำนวยความสะดวก สามารถย่นระยะเวลาการเสียเวลาการคิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้วไม่ไม่มีโอกาสลงมือทำอ่ะ ที่มันล่วงเลยเวลาไปจนไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็เป็นเป็นข้อดีที่สามารถทำงานได้ง่าย ประหยัดเวลาและล่น ย่นระยะเวลาที่มันเสียไปอ่ะได้ด้วย แต่ข้อเสียคือ Chatgpt เนี่ย บางครั้งอ่ะมันแล้วแต่เวอร์ชั่นของแต่ละเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง iPhone หรือว่าเครื่องแล็บเอลูปท็อปไม่ใช่ดิแล็ปท็อป <laughs> แล้วก็มีในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กเอง Windows อะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ยจะเป็นเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่ามันจะไม่ได้สมบูรณ์แบบอะบางครั้งบางคราวอะเราก็ต้องเติมเข้าไป เติมเพื่อให้คอนเทนต์รู้สึกว่ากลมกลมกล่อมมากขึ้น และทำให้ มีแรงดึงดูดให้คนสนใจซื้อ และเข้าไปจอง และเข้าไปนัดชม เข้าไปทำเซ็นสัญญาโอนกรรมสิทธิ์อะไรเป็นแบบ เรียกได้ว่าผ่านได้อย่างสวยงามเอ้บางครั้งอ่ะบางขั้นตอนอ่ะ เราทำเองนะ แต่ว่าไอการคิดคอนเทนต์มันเป็นประเด็นใหญ่มันเป็นประเด็นแบบโลกแตกเลยแหละ ที่ไม่สามารถทำตรงนั้นได้อ่ะ Chatgpt เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้ทำงานได้ง่าย และสะดวกตามแบบที่ผมแคปอย่างนี้ ปึก ปึก แบบนี้เลย ซึ่งตรงนั้นเนี่ย มันจะทำให้การคิดหัวข้อง่ายขึ้น นี่คือข้อที่หนึ่งนะสองทำให้เนื้อหาคอนเทนต์เป็นไปได้ เป็นไปได้ดึงดูด มากขึ้น จะดึงดูดแบบว่าอยากได้ชูแบบไหน ชูส่วนกลางชูนู่นชูนี่ ยกตัวอย่างอ่ะ อย่าง สมมติ คอนโดจุฬาปุ๊บ search ชื่อคอนโดจุฬาไป ไอ้ paragraph ห้าสิบบรรทัดแรกหรือห้าสิบคำแรกอ่ะ นั่นแหละคือ head เลยนะ แต่เป็น ส่วนของเนื้อหาเนี่ย พิมพ์เข้าไปแบบ สามพัน คำ มันจะมาแบบว่าเป็นช็อตช็อตช็อตอยู่ที่ว่าเราชูแบบไหนมากกว่า อ่ะ เลือกไปชูเลย ตามใจชอบเลย นี่คืออานุภาพของ Chatgpt ที่ทำให้รู้สึกว่าทำงานง่าย นั่นคือข้อที่สอง ข้อที่สามนะ เสียอย่างเดียว มันเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ ถ้าเป็นแบบว่าเป็นเครื่องบางรุ่นบางบางเครื่องหรือว่าบางอะไรก็แล้วแต่นะ คือมันจะเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย มันไม่ได้เป็นแบบภาษาไทยอย่างที่แบบว่ามีเครื่องรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยที่แบบ เออบางครั้งอ่ะ บางครั้ง Chatgpt อ่ะมันก็จะเป็นภาษาไทยด้วย เออ มันก็แบบอำนวยความสะดวกให้ง่ายขึ้น แต่เสียอย่างเดียวคือบางเครื่องอ่ะ มันเป็นภาษาอังกฤษ มันก็ทำให้เราอ่ะต้องแบบไปแปลเพิ่มใน Google Translate นั่นเอง วิธีการในการ หา Chatgpt นั่นก็คือ search Google และพิมพ์คำว่า Chatgpt AI และหลังจากนั้นก็ไปคลิกเว็บที่เกี่ยวข้องกับ Chatgpt AI มันจะแสดงประมวลผลถึงเว็บตรงหน้าจอคอมหน้า iPhone ทันที และหลังจากนั้นพิมพ์คำสั่งมาอยากได้หัวข้อไหนพิมพ์หมดเลย ตามที่ภาพตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ซึ่งจะทำให้การทำงาน ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้ย่นระยะเวลาเสียเวลาคิดงาน เสียเวลาคิดคอนเทนต์ได้อย่างลดลง และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นง่ายขึ้น และโอกาสที่จะเกิดการขายก็จะเป็นไปได้ดีขึ้นคอนเทนต์จะมีแรงดูดแรงดึงดูดมากขึ้น เพื่อจะได้มีโอกาสเจอลูกค้าได้มากขึ้นมากขึ้นตลอดไป วันนี้ก็สมแก่เวลาแล้ว ขอบคุณทุกคนจากใจจริงเป็นอย่างมากที่ได้ สละเวลารับชมและรับฟังในการ แบ่งปันสิ่งที่ดีและมีประโยชน์กับทุกคนในรายการรวมลับจับอสังหาซึ่ง ฉายทั้งหมด ยี่สิบ ตอนแล้ว ถ้ามีตอนไหนที่อยากให้เราพูดอะไร อยากให้เราไปเยี่ยมชมโครงการไหนก็สามารถคุยกันได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม วันนี้ก็เวลาหมดหมดเวลาสมแก่พอดีเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไป โครงการใดที่น่าสนใจหรือบ้านใดที่น่าสนใจก็ ติดตามได้ตอนต่อไปหรือคลิปต่อไปหลังจากนี้นะครับผมทรัพย์ดีอยู่อย่างมีความสุขนึกถึง KhunJo ปิยะ Property Invest Consultant ครับผมลากันแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้ขอปิดคลิปครับ สวัสดีครับผม